I can hold white stairs.
เฮ้ย drop drop เสาไม่เสาไม่ตายตาย
เฮ้ย
Right hallway, right hallway. Going top right.
Nice shot.
That's timing. What the fuck? Nice. Thank you.
โอ้ยเหี้ย
เปียโนเปียโนเปียโนแทบมัน
เคลียร์แท็บ ตัวแท็บแล้วนะ
อยู่ว่าย้ายไปบ่
อยู่อยู่ไดโมสองตัวมันมีตัวอะไรไม่รู้กับตัวอะไรไม่รู้
เข้ามิดกันเลย
อ๋อเดมอสแล้วก็เดมอสกับตัวอะไรวะเดมอสสองตัวขวาสองตัวเลยตัวนึงอยู่ด้วยกัน
มอมอมอตัวท้าย
อีดอกเดินเอาเดินลง
อีดอก
ดิมพี่ดู defuse ได้
ดีมท่านดีมท่านท่านแล้วก็อี
อีตายพี่อี
อีตัวครับตัว
อีได้เท้าแล้วก็ทำ
ท่านตัวร้าย
ทำตัวทำกับตัวแพน
ท่านเอาท่านก่อนเอาท่านก่อน
ว้า
โอ้ my god
ปืนโคตรเบาอ่ะยิงไม่โดนหัวแล้วคือแม่งกว่าจะจบได้
ยังอยู่ยังอยู่แปะเคมออยู่ห้องนอนแล้วแปะข้างนอกห้องนอนแล้วมันแปะเสร็จแล้วนะ
ใต้กระดาษเล่นโดนโดนใจพี่ดิ
ว้าวว้าวกูได้กูได้
ดิมเข้ามาแล้วดิม
ดีเข้าแล้ว
ยิงให้ไม่ได้
ที่ไหนพี่
อยู่ตรงประตูอยู่ตรงประตูเดมอยู่ตรงประตู ตายแล้วตายแล้ว
ตายตายตาย
ใครความใครความตัวนึง
พี่ปั้นพี่ปั้นยิงเคมอให้หน่อยได้ปะห้องนอนอ่ะผมจะรอโดด
ยังไงละยิงหมดละ
โอเคโอเคเออ
เออแล้วก็ตายเลย
หน้าจอให้อยู่
ล็อบบี้ตัวหนึ่งล็อบบี้ตัวหนึ่ง
ดับเบิลดอพี่
เออ
ใช่
ไม่สี่ตัวหนึ่ง
double door
กู
double door ตาย double door ตาย
เอ้ยหน้าจอหน้าจอตัวท้าย
พี่เข้าพี่เข้าไปแล้วหลังเซิร์ฟเวอร์หลังเซิร์ฟเวอร์
วิ่งเข้าวิ่งเข้าวิ่งเข้า
เดี๋ยวซิโฟให้เดี๋ยวซิโฟให้
พี่
ออกไปแล้วอยู่ตรงประตูแดงอ่ะ ไม่ใช่ด้วย
หน้าตั้งยิ้ม
เปิดเปิดเน็ต
มันจะไปชุบกันมันจะไปชุบกัน
เป็นวิลล่าแล้วพี่
ไม่ได้ลงมาแล้วลงมาแล้วไม่ได้ตาย มาจอดข้างบนจอดได้ป่าวะ
อยู่หลังบาร์กับตู้เพลง
เดี๋ยวหมดแล้วของ
อยู่หลังบาร์กับตู้เพลงหลังบาร์กับตู้เพลงสองคน
จอดไหนอ่ะ
เอาเพื่อนไหลนะเพื่อนไหลแล้ว
หลังบาร์กับตู้เพลงหลังบาร์กับตู้เพลง
โอเคพี่
ระบาด
โอเคโอเค
จะไปขึ้นจะอยู่ฮอลเวย์ครัวอยู่ฮอลเวย์ครัวระวังไหลขึ้นระวังไหลขึ้น
ใจเย็นได้ยึดยึดเมียนเลยดิ
ระวังขึ้นเมนนะ
ระวังขึ้นนะ
ดีเราไปยิมนะ
เดี๋ยวหา
ผมเอ้าจอดไม่ได้วะเฮียติดไฟฟ้าเขตอ๋อได้แล้วได้แล้วเดี๋ยวจะลงไปจอดแล้วแพนเวทีได้
อ๋อผมโดนใต้แถบภูยิงมาพี่ แถบโต๊ะภู
เป็นเมนอยู่ไหนแล้ววะ
ระวังมันขึ้นไป
ผมมีโซ่สองลูกเซฟแพนได้ล็อกล็อกให้
เออมันอยู่โต๊ะ
มันอยู่ใน
ผมก็พอ
ภูอยู่มันจะเข้า
ห้องน้ำ
ผมลองเข้าเวเคสให้อยู่ลองเข้าเวเคสอยู่
ห้องน้ำ
เออโอเคโอเคผมมีสโมองนะผมจะโยน
อยู่ก็ฮะ
เออ
จอดแล้วผมแพ้เลยนะ
เออ
ล่าสุดอยู่โต๊ะนั้นนะพี่ไอยังไม่ไปไหน
ล็อกข้างบนได้อยู่ล็อกข้างบนได้อยู่
ล่าสุดอยู่ไหนนะ
แพ้แล้วแพ้แล้ว
แถวห้องน้ำปั้นห้องน้ำตรงโต๊ะภูอะ
โอเค
ไอตัวทูบเราอะ
ดูฮะ ตายตายหนึ่งหลอดตาย
ห้องน้ำห้องน้ำ
ห้องน้ำตายห้องน้ำตาย
ตัวนี้ไม่รู้อ่ะ
โอเค
เฮ
ว่า
ใครใคร
เว่นแล้วเฮเว่นหน้าไรบาร์ว่าไหมนะ
เฮีย
เอ้ยพี่จอดแล้วเนี่ย ก็ติดก่อนนะ
กล้องมองไม่เห็นเลย
เป็นตัวอะไรอ่ะล่าสุดที่บูมาไม่รู้หายไปไหนแล้ว
ตาย ตายแล้วว่าไหม
ในเมนในเมนเคสในเมนเคสในเมน
แต่เป็นตาย
ตายตายตาย บูบูตัวนึงบูตัวนึงใช่ป่าวะ
มิวล่าสุด
บูตัวนึงลูกซองบูเป็นลูกซอง
ล่าสุดล่าสุดบีมิวโอ
มิวอยู่ขั้น
บูลูกซอง
เคโอเคโอเค
พักบู
มิ้วมิ้ว
ผมล็อกให้อยู่อ่ะ
มิวขั้นพักบู
พี่อาจจะแผ่นได้ว่ะพี่แต่ดีฟอลต์ไอ้ดีนู่น
เอา ไม่เอาเอาบอมเอาบอมไปหน่อยได้ไหมดูล็อก ว่าง
พี่ดิฟเอาบอมกับเพื่อนไปเลย
ผมต้องล็อกบู
ไม่เดินมามามาแผ่นตรงเมนได้นะให้พี่ไปล็อกให้
โอเคโอเค
ตีแฟลชได้ด้วย
เป็นพี่ไม่มีเลือด
ระวังบูขึ้นนะพี่ล็อกบูคนหนึ่งได้ไหม
เฮ้ยบูบูอยู่ตรงบันไดบูอยู่ตรงบันไดเดินขึ้นเดินขึ้นแล้วลูกซองไป
ไม่มีกล้องแฟงบู
แพ้แล้ว
ไม่เป็นใครล็อกข้างบนให้
อยู่ขั้นพักอยู่ขั้นพัก
กลับลงมามันกลับลงมาพี่ซ้ายประตู
เสาเสาไปแล้ว
บูบูตัวท้ายวิ่งไป
โอ้ my god
ติดล็อกไว้พี่ไปตีฝั่ง
เออ
ตัวล็อกอันดับหนึ่ง เจาะให้เลยได้ไหม
โซลิดอยู่แคทวอล์กว่ะ
ต้องฝีมือพี่ละ
โซลิดตาย
เออ สองอันก็น่าจะได้ จริงๆพี่ นี่ไง เก็บไม่ได้ด้วย เราจะ ว่าเราต้องไปตีทางนู้นแล้ว เจาะให้ ท้ายคอนเน็ก ที่รูป อย่างนั้นปะ
ไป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 
นี่อ่ะ เราจะเป็นตอนนี้มา อุ้ย
Good night Good night
ไม่อยู่เลย
เนี่ย
ยิงให้นิกแป๊บนึง
โดนละ เฮ้ย
เอาเอาเอาไอ้หายไป
ตรงไหนอีก
นี่ทำกูเด็ดเรื่อยๆเยี่ยมยิ้ม
เป็นไง
โคตรเอา เอา อีกแล้วสอง
โดนได้ปะโดนเช็คได้ปะ
ได้ได้ได้ เออ เฮ้ยอีรูปตัวหนึ่ง แล้วหลังหลังเสาตัว ท้ายหลังเสาอะไร ดูโมไอ้เอาดิ
ล็อกไว้ก่อนได้ปะ
แล้วฮะ
เฮ้ยมันยังอยู่อยู่เลย
เอาดิ
เพียง
โอ้โห เกาะก็ไม่อยู่นะจังหวะเนี้ย
บอกแล้ว ที่เหลือให้
ดูกล้อง ท็อปไม่ได้ขนาดไหน
เพื่อนกำลังไหลจาก attic โอ้เป็นเพราะพี่เคลียร์ attic ให้เพื่อนก็เลยไหลได้ เนาะ
เป็นเรื่องเป็นราวจริงๆว่ะคนนี้
นี่ไง นี่ไง
เอเนส เอเนส
attic ห้องเชื่อม attic attic
เฮ้ยโอ้โห ไปแล้วปะ ตายหนึ่ง
มันส่องบ้านเราเข้ามาแล้วเนาะ
เออ กูดักชุบได้อะตอนเนี้ย บาบ้ารอช่วยนายได้ปะ
พยายามไม่เกินสอง
แจ๋วอยู่แล้ว หลอกแบบดิจิตอลไฮเทคดิจิตอลดิจิตอล ดิจิตอลดิจิตอลดิจิตอล
ตาย ตาย
ดิจิตอลหลอกแบบดิจิตอล
หมดหมดหมด
โอ้หลอกดีมาก
สถานีอ่ะ
วัด วัดอัดจูกอะ ไม่มันเหลือที่เดียวแล้ว
รอเก็บ